แหนะ
เห็นอายเป็นคนจังใด
แหน้อยนะ
บ่เชื่อใจกันบ่ หรือว่าย้านไผ
ก็คอยไง
บ่บอกน้อง จังใดก็ฮักเจ้าหั้นล่ะ
อยู่บ่ อยู่บ่ เย้ย
กระสอบปะ
บ่ต้องย้านดอกคนดี
กระสอบไหม เย้ มาแล้ว
พี่น้องพี่น้อง
กระสอบแรกเขาเนี่ยนี่กัน
กระสอบมากระสอบมา
คือน้องเองดอกลา
มันยังอยู่ตัวหนึงอยู่นี่นะปลาคอนี่
มีแต่น้องคนเดียว
เหยียบหางมันนะ
ที่อายนั้นเที่ยวโทรหา
มาแล้ว
ย้านแต่เจ้า
ปลาคอ
หันละ
โอ้ถือห้อยรถไถ
สิลักแอบมีผู้บ่าว
ตามุนหยอบหยอบตายตัวนี้นะ
บ่ตาย
ย้านคนรูปหล่อๆมาเว้าล่อใจเจ้านั้น
ครับพี่น้อง ปลาดุก
ก็ตาด้วยนี่
ย้านหัวใจเจ้า
ปลาดุก
เออ
ปลาดุก3 ตัวครับ
ตาด้วยนี่เขาก็ไม่ได้ดูด
ลืมความสัมพันธ์สองเรา
นี่ด้วยนี่ ปลายังหลายอยู่
เดี๋ยวไปหากันต่อครับ
ก็แค่คิดดอกว่า
ว่าเดียวแยงมันน้ำอยู่
น้องลาคือสิบ่ผู้เบา
เห็นในจักรยานกูเลย
อ้ายนั้นเชื่อใจเจ้า
อีกวะ
ฮักเจ้าคนเดียวเด้อนะ
นะลูกก้าผมไหนมาตอบจักมึงบ่แล้วแน่นะ
ก็ฮักเธอ หันละ ผู้ใด สิบ่ฮักเนาะเอ้ย
กล้าแล้วก็
เป็นตาฮักกะดอ
ปลาซิวขึ้นมาเทิง
อ้ายสิบ่เฮ็ดให้ผิดหวัง เอาส่ำนี้เด้อล่ะ โทรศัพท์อ้ายสิเบิดตัง
หลายตัวอยู่ปลาเนี่ย
เอาไว้มื้อหลัง
ในตะกร้าน่ะก็มีคือกันนะในตะกร้า
มื้อหน้าอ้ายสิโทร หาใหม่
ไม่อยากไป
ย้านคนรูปหล่อๆมาเว้าล่อใจเจ้านั้น ย้านหัวใจเจ้าจอมพลัน ลืมความสัมพันธ์สองเรา ก็แค่คิดดอกว่า น้องลาคือสิบ่ผู้เบา
ไม่ลงเลย
อ้ายนั้นเชื่อใจเจ้า ฮักเจ้าคนเดียวเด้อนะ ถ้าฮักเธอหันละ ผู้ใดสิบ่ฮักเนาะ
ลกก้าครับลกก้า
เป็นตาฮักกะดอ อ้ายสิบ่เฮ็ดให้ผิดหวัง เอาส่ำนี้เด้อล่ะ โทรศัพท์อ้ายสิเบิดตัง เอาไว้มื้อหลัง มื้อหน้าอ้ายสิโทร
โอ้จับคอแบบมันบ่ฮ้อน
หา ใหม่
ได้อยู่เลยครับพี่น้อง ปลาคุบเอาในรถไถครับพี่น้องปลาดุกตัวงามๆเลยครับ ปลาดุกแม่ไข่ซ้ำพี่น้อง ได้ปลาคอ3ตัวแล้วครับปลาคอ3ตัว แล้วก็ปลาดุก ครับ มีตัวงาม นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่ง
โอ้
สู้แน่เบิดสู้แน่สู้แน่ นี่
ปลาช่อนครับปลาช่อน
ปลาซ่อนครับปลาซ่อน
ได้หนึ่งตัว
โอ้ได้สี่ตัวแล้วครับปลาคอ ปลาคอใหญ่ ครับบัดนี้ขอตัวไปลกก้าต่อกันนะครับพี่น้อง ขอตัวไปลกก้าก่อนครับเดี๋ยวกัน ฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ